ภาพหาชมยาก กรมสมเด็จพระเทพทรง ปฏิสันการ พูดคุย กับสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีทูลกระหม่อมอาของหญิงสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงมีพระราชปฏิสันถารกับสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้า ฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญารัชกาลที่ 10 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีราชวงศ์จักรีเรารักสถาบัน กษัตริย์ในหลวง
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา และพระบรมวงศานุวงศ์ที่รอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่จะเสด็จพระราชดำเนิน มาในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ ตามหมายกำหนดการที่